วันนี้เราก็จะมาคุยกันสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Dental Veneer นะครับ หลายๆคนก็มีความสงสัยว่าไอ้เจ้า Dental Veneer เนี่ยมันคืออะไร เวลาเข้ามาพบทันตแพทย์นะครับ ทันตแพทย์บอกว่าฟัน ของเราเนี่ยมีเคลือบฟันที่ไม่ดี ต้องการที่จะทำเคลือบฟันขึ้นมาใหม่ ก็จะใช้คำว่า Dental Veneer เราลองมาทำความรู้จักกันนะครับว่าตัว Dental Veneer เนี่ยจริงๆมันคืออะไรกันแน่นะครับ สำหรับ Dental Veneer นั้นก็คือวัสดุบูรณะอย่างหนึ่งที่ทันตแพทย์เนี่ยเป็นคนทำให้โดยการที่จะต้องมีการกรอผิวเคลือบฟันที่มีปัญหานั้นออกไป เสร็จแล้วทันตแพทย์จะมีการสร้างตัวแผ่นเคลือบฟันใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแผ่นเคลือบฟันเทียม แผ่นนี้เนี่ยจะมีความบางมากเลยนะครับ แล้วก็จะนำแผ่นบางๆนี่แหละ เอามาเตรียมแล้วก็มายึดบนผิวเคลือบฟันทำให้ฟันของเราเนี่ยมีความสวยงาม แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้น มีสีที่ดี มีรูปร่างที่ดี รวมทั้งความแข็งแรงของตัวฟันที่ได้รับการบูรณะนั้นก็จะมีความแข็งแรงที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เราพบว่าถ้าหากว่าเรามีการทำตัววีเนียร์นี้บริเวณฟันหน้าหลายๆซี่ ก็ทันตแพทย์มักจะพูดถึงเรื่องของการออกแบบรอยยิ้มนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำฟันหลายๆซี่เนี่ยทันตแพทย์สามารถจะสร้างความยาวของฟัน สัดส่วนของฟัน ความขาวของฟัน ทำให้ดูดีขึ้น เราจึงเรียกลักษณะของการทำ Dental Veneer นี้ว่า Smile Design สำหรับ วัสดุนะครับที่เอามาทำตัว Dental Veneer เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะนิยมใช้ตัวเซรามิก หรือบางคนก็จะเรียกว่าพอร์เซเลน เราจึงได้ยินทันตแพทย์เรียกตัว Dental Veneer ว่าเซรามิกหรือ porcelain veneer ในอดีตนั้นลักษณะของวีเนียร์เนี่ยจะมีการเรียกว่า facing เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ยินคนบางคนเรียกตัว Dental Veneer ว่า Ceramic Facing หรือ Porcelain Facing ในการทำตัววีเนียร์นะครับ ทันตแพทย์จะเริ่มจากการกรอผิวเคลือบฟันที่มี defect นั้นออกไปบางๆประมาณ 0.5 มิล ก็ปริมาณน้อยๆนะครับ กรอให้ มีขอบที่ดี มีลักษณะที่เราสามารถที่จะพิมพ์ฟัน แล้วก็ส่งชิ้นงานชิ้นนั้นไปที่ห้องปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการก็จะทำการ ทำชิ้นงานนี้มาให้ แล้วก็ได้เป็นลักษณะของแผ่นเซรามิกวีเนียร์ที่มีความบางเฉียบ เราก็จะนำมาเตรียมบนผิวฟัน แผ่นบางๆนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการยึดลงไปบนตัวฟัน ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ระวังพอแผ่นนี้ก็อาจจะแตกได้ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ แต่เมื่อเราใส่กาวทันตกรรมแล้วทำการยึดลงไปบนตัวฟันแล้วเนี่ยเราพบว่าตัวแผ่นเคลือบฟันเทียมตัวเนี้ยที่ทำมาจากเซรามิกมันจะมีความแข็งแรงที่ค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฟันที่มีรูปร่างที่ไม่ดี สีไม่ดีนะครับ ก็จะถูกทำการบูรณะฟัน แล้วก็ยึดด้วยแผ่นบางๆที่เป็นเคลือบฟันเทียมนี้ หลายๆครั้งตัว Dental Veneer หรือ Ceramic Veneer ก็จะถูกเรียกเป็นภาษาไทยว่าเคลือบฟันเทียมได้ เพราะว่ามันทำหน้าที่ในการทดแทนเคลือบฟันของเรา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับมันมีการสูญเสียไป แล้วเมื่อทำทดแทนใหม่ก็เลยกลายเป็นเคลือบฟันเทียมขึ้นมานั่นเอง เราลองมาดูในคนไข้บางคนนะครับที่มีลักษณะของฟันหน้าที่ไม่สมบูรณ์นะครับ อย่างในกรณีนี้เราจะเห็นว่าฟันสองซี่หน้าเนี่ยมีปลายที่บิ่นไป แล้วก็ไม่สวย มีการเรียงตัวที่ไม่ดีนะครับ ในลักษณะนี้เนี่ยนะครับคนไข้เข้ามาหาทันตแพทย์เพราะว่าต้องการที่จะทำเคลือบฟันเทียมบนฟันคู่หน้านี้ ทันตแพทย์ก็จะเสนอเรื่องของการทำตัว Dental Veneer โดยการเตรียมฟัน ในขั้นตอนการเตรียมฟันก็จะมีการให้ยาชา แล้วก็จะมีการกรอเอาผิวเคลือบฟันออกไปประมาณ 0.5 มิล หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการพิมพ์ฟัน เราจะเห็นว่าการออกแบบชิ้นงานจะต้องมีการออกแบบชิ้นงานให้มีลักษณะของตัวเคลือบฟันที่สวยงามเหมือนกับฟันธรรมชาติด้วย ห้องปฏิบัติการก็จะทำการผลิตชิ้นงานที่เป็นเซรามิกที่มีลักษณะเป็นสีฟัน แล้วก็มีความบางมาก หากเราทำการวัดนะครับก็จะพบว่าตัวชิ้นเซรามิกนี้มีความบางเฉียบ หลายๆครั้งเราพบว่าความบางนั้นบางได้ถึง 0.5 มิลทีเดียว เวลาเราเอาชิ้นงานบางๆนั้นมายึดบนตัวฟัน ก็จะมีการเลือกสีกาวที่เอามาติดบนตัวฟันให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็พบว่าหลังจากยึดไปแล้วนะครับ ตัวฟันก็จะมีเคลือบฟันใหม่ ซึ่งทำมาจากชิ้นงานที่เป็นเซรามิกวีเนียร์นี้มีความสวยงาม มีการเรียงตัวที่ดีขึ้น ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ในหลายๆเคสเนี่ยการบูรณะฟันแค่คู่หน้าคู่เดียวก็ทำให้รอยยิ้มนี้เปลี่ยนไป แล้วก็ดูดีขึ้นมาได้ ทีนี้เราลองมาคุยกันนะครับว่าเวลาเราจะทำวีเนียร์เนี่ยเราจะทำได้ในกรณีไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยอย่างที่เราทราบกันก็คือ เราเรียกวีเนียร์ว่าเคลือบฟันเทียม การทำชิ้นงานบางๆเนี้ยนะครับมันจะมีหัวใจสำคัญก็คือว่าถ้าหากฟันชุดที่เราทำการบูรณะเนี่ยมันมีเคลือบฟันที่เหลืออยู่เนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีปริมาณที่มากพอ เวลาเราทำเซรามิกมาแล้วเราทำการยึดลงไปบนตัวฟัน มันก็จะทำให้เซรามิกวีเนียร์นั้นมีความทนทานสูงอย่างมาก เราพบว่าหลายๆเคสเนี่ยเซรามิกวีเนียร์สามารถอยู่บนฟันได้ถึง 15-20 ปีโดยที่ยังดูใหม่แล้วก็ยังดูเงา เหมือนกับเคลือบฟันปกติธรรมดาเลย เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญก็คือ ฟันที่จะทำการบูรณะนั้นจะต้องมีเคลือบฟันที่เหลืออยู่เพียงพอ ถ้าไม่เพียงพอทันตแพทย์ก็จะบอกกับเรานะครับ แล้วก็บอกว่าเราไม่สามารถทำเซรามิกวีเนียร์ได้ เราจะทำเซรามิกวีเนียร์หรือ dental veneer เนี่ยเพื่อปรับปรุงรอยยิ้มและฟัน อย่างในกรณีนี้นะครับเราจะเห็นว่า คนไข้ที่เข้ามาเนี่ยมีลักษณะของฟันที่สั้นๆ แล้วก็เห็นเหงือกค่อนข้างเยอะ ก็จะมีการตัดเหงือกขึ้นไป และหลังจากนั้นก็ทำการบูรณะฟันด้วยเซรามิกวีเนียร์ให้มีลักษณะสีฟันที่ขาวขึ้น ดูรูปร่างดีขึ้น มีโค้งของรอยยิ้มที่สวยขึ้น เรามักจะเปลี่ยน สีฟันให้เป็นสีขาวได้นะครับ ด้วยการทำเซรามิกวีเนียร์ ก็จะเห็นว่าในกรณีที่มีฟันที่เหลือง การที่เรามีการเตรียมฟัน และเราก็ทำเคลือบฟันเทียมขึ้นมาใหม่ ตัวเคลือบฟันเทียมที่มีสีขาวขึ้นจะถูกเอามายึดบนตัวฟัน ก็ทำให้ฟันที่ดูเหลืองกลายเป็นฟันที่ขาวขึ้นมาได้ เราสามารถใช้วีเนียร์ในการปรับปรุงสี แล้วก็รูปร่างของฟันไปพร้อมๆกัน เพราะว่าหลายๆ ครั้งฟันที่ทำการบูรณะนั้นอาจจะมีรูปร่างที่ไม่สวย สีไม่สวยนะครับ การทำวีเนียร์ก็ทำให้สีและรูปร่างนั้นดูดีขึ้นมาได้ วีเนียร์สามารถเอามาปิดช่องห่างระหว่างฟันได้ การมีช่องห่างระหว่างฟันทำให้เวลาเราพูดเราคุยเรายิ้มเนี่ยมันเห็นช่องว่างช่องห่าง มันก็ดูแล้วไม่สวยไม่มีเสน่ห์ การทำวีเนียร์ขึ้นมาเอามาปิดช่องห่างพวกนี้ก็ทำให้ดูดีขึ้นแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น การที่มีช่องห่างเยอะๆหลายๆซี่เลย เราจะทำการบูรณะฟันให้รวดเร็วและทำให้ดี ก็สามารถที่จะทำการปิดด้วยวีเนียร์ได้ การทำวีเนียร์ขึ้นมาใหม่ปิดช่องห่างทั้งหมด ก็ทำให้รอยยิ้มนั้นไม่มีช่องดำไม่มีช่องมืดแล้วก็ดูสวยงามขึ้นมาได้ ตัววีเนียร์นะครับ สามารถนำมาใช้ทำให้ฟันเนี่ยที่มีรูปร่างไม่ถูกต้องตามธรรมชาติ เปลี่ยนกลายเป็นฟันที่มีรูปร่างที่ดีได้ อย่างในกรณีนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าบริเวณที่ อยู่ของฟันซี่ข้างกลายเป็นฟันซี่เขี้ยวนะครับ เราก็เปลี่ยนรูปร่างของฟันซี่เขี้ยวกลายเป็นฟันซี่ข้างไป มันก็จะทำให้ลักษณะฟันบริเวณนั้นเนี่ยมีลักษณะที่เป็นไปตามธรรมชาติมากขึ้นได้ เราสามารถใช้วีเนียร์ในการแก้ไขฟันซี่ข้างที่เล็กนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า peg shape เพราะว่าฟันลักษณะที่เป็นฟันรูปลิ่มเนี่ยมันเป็นฟันที่ ขึ้นมาในช่องปากทำให้เกิดช่องว่างช่องห่าง แล้วฟันซี่เล็กๆที่เหมือนเม็ดข้าวสารพวกเนี้ยก็สามารถที่จะทำการติดลงไปด้วยเคลือบฟันเทียมหรือตัว dental veneer และทำให้มีลักษณะที่เหมือนกับฟันธรรมชาติขึ้นมาได้ Dental Veneer หรือเคลือบฟันเทียมเนี่ยถูกนำมาใช้ในการปรับปรุงรูปร่างฟัน กรณีที่มีรูปร่างฟันที่ไม่ดีหลายๆซี่ การทำวีเนียร์ก็สามารถทำให้รูปร่างฟันเนี่ยมันดูดีขึ้นมาได้ การที่ฟันเรียงตัวผิดปกติเล็กๆน้อยๆไม่มากจนเกินไป บางครั้งก็ไม่มีความจำเป็นที่จะไปทำการจัดฟัน และนอกจากนี้ถ้าหากสีฟันไม่สวยด้วย การเลือกทำวีเนียร์แล้วก็ปรับปรุงการเรียงตัวของฟันให้อยู่ในแนวที่ถูกต้องก็เป็นลักษณะที่สามารถทำได้แล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วด้วย หลายๆ ครั้งเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยเราพบว่ามีการล่นของตัวเหงือก แล้วก็ทำให้เกิดลักษณะของช่องสามเหลี่ยมมืดตรงบริเวณคอฟัน วีเนียร์ก็สามารถนำมาใช้ในการสร้างฟันขึ้นมา ให้มีรูปร่างใหม่ แล้วก็ปิดช่องห่าง ช่องมืด ช่องสามเหลี่ยมระหว่างฟันตรงบริเวณคอฟันนี้ได้ด้วยเช่นกัน ก็ทำให้รอยยิ้มนั้นดูแล้วมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น ในบางกรณีนั้นฟันบางชุดมีการอุดฟัน จนกระทั่งฟันเนี่ยมีลักษณะที่เป็น defect ต่างๆเต็มไปหมดเลย การบูรณะฟันใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่ก็อาจจะทำให้ทำได้ยากแล้วก็ไม่สามารถทำได้ดี การทำเซรามิกวีเนียร์โดยการใช้เคลือบฟันเทียมแผ่นบางๆเอามาติดลงบนตัวฟันก็สามารถทำให้แก้ไขลักษณะของรอยอุดเก่าที่มีการเสื่อมสภาพนั้นได้อย่างดีแล้วก็ดูดีมากขึ้น กรณีที่ฟันมีสีเข้มจากอายุจากอาหารหรือว่าจากยาบางอย่างที่ทานเข้าไปก็สามารถที่จะทำให้ฟันเนี่ยสวยขึ้นมาได้จากการทำเคลือบฟันเทียมหรือ Dental Veneer นั่นเอง กรณีที่สีฟันไม่เสมอกันก็ทำให้รอยยิ้มนั้นไม่มีเสน่ห์ การทำเซรามิกวีเนียร์ก็สามารถปรับสีฟันทุกๆซี่ให้มีสีที่เหมือนกันแล้วก็กลมกลืนกันทำให้รอยยิ้มนั้นสวยงามมากขึ้น ฟันเข้มที่เกิดจากเตตราไซคลินที่ทำให้ฟันดำมากๆ เวลายิ้มทำให้เกิดลักษณะของฟันที่สีเข้มก็ดูไม่สวย เซรามิกวีเนียร์ก็สามารถปรับให้ลักษณะของฟันนั้นจากสีที่เข้มกลายเป็นสีฟันที่เป็นปกติมากขึ้น รอยยิ้มก็ดูปกติแล้วก็ดูมีความสวยงามมากขึ้น ระดับสีเข้มของฟันที่เกิดขึ้นมาจากเตตราไซคลิน stain นะครับ อันนี้จะเป็นยาแก้อักเสบชนิดหนึ่ง ซึ่งในอดีตเนี่ยนิยมใช้มากๆเลย คนที่ใช้ยาตัวนี้มากๆในขณะที่มีการสร้างฟันก็จะมีระดับความรุนแรงของสีฟันที่เปลี่ยนไปหลายๆระดับนะครับ ระดับที่ 1 อาจจะเป็นระดับที่สีฟันเปลี่ยนไปไม่มาก ระดับที่ 3 เป็นระดับของสีฟันที่เปลี่ยนไปค่อนข้างมาก การทำเซรามิกวีเนียร์ก็สามารถเปลี่ยนสีหรือว่าแก้ไขสีฟันที่เกิดเอฟเฟกต์มาจากการทานยาพวกเตตราไซคลินตัวนี้ได้ ฟันพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนด้วยตัวเซรามิกวีเนียร์หลายๆครั้งคนไข้ต้องการฟันที่ดูขาวขึ้นเพราะว่าตั้งแต่โตมาเนี่ยนะครับรอยยิ้มก็จะมีฟันที่มีสีเข้มเมื่อต้องการทำวีเนียร์ใหม่ก็อยากได้ฟันที่ขาวขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้น ในลักษณะแบบนี้เนี่ยตัวเซรามิกวีเนียร์ก็สามารถนำมาใช้แล้วก็ทำให้เกิดความสวยงามได้ด้วยเหมือนกัน ตัวเซรามิกวีเนียร์เนี่ยมีประสิทธิภาพมากเลยในการนำมาใช้ปรับปรุงรอยยิ้มแล้วก็แก้ไขแนวเรียงตัวของฟัน จากลักษณะของรอยยิ้มแต่ละคนซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันทำให้เวลายิ้มเนี่ยจะมีหน้าต่างของรอยยิ้มที่ไม่เหมือนกัน และเราก็พบว่าหน้าต่างของรอยยิ้มนั้น ภายในหน้าต่างรอยยิ้มเราก็จะเห็นปริมาณฟันแล้วก็เหงือกที่ไม่เหมือนกัน เวลาเราดูรอยยิ้มเราพบว่า เราจะมีเส้นรอยยิ้มที่พิจารณาเพื่อให้เกิดความสวยงามหลายๆเส้นได้แก่เส้นรอยยิ้มของริมฝีปากบน เส้นรอยยิ้มในระดับเหงือกแล้วก็เส้นรอยยิ้มของระดับปลายฟัน การที่เราทำให้เส้น3เส้นเนี่ยกลมกลืนกันไปก็จะทำให้รอยยิ้มนั้นดูแล้วมีความสมมาตรดูแล้วมีความกลมกลืนขึ้นมาได้ ภายในรอยยิ้มก็ประกอบไปด้วยลักษณะสีขาวของฟันถ้าหากฟันเนี่ยมีการเรียงตัวไม่ดีมีสีที่ไม่ดีมีปริมาณสีขาวไม่ดีนะครับมันก็จะทำให้รอยยิ้มนั้นดูแล้วไม่มีความกลมกลืนได้ ทันตแพทย์ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงทำให้ฟันเนี่ยนะครับมีลักษณะที่สวยงามดูดีขึ้นมาได้ ส่วนปริมาณเหงือกที่ไม่เท่ากันก็จะต้องมีการ ตกแต่งเหงือกแล้วก็ทำให้เห็นปริมาณสีชมพูที่โผล่ออกมาในขณะที่ยิ้ม ให้มันมีความสมมาตรแล้วก็สวยงามมากขึ้น ปรับปรุงลักษณะปลายฟันรอยยิ้มทำให้ความยาวนั้นดีขึ้นทำให้ฟันนั้นมีการเรียงตัวที่ดีขึ้นทำให้สีฟันนั้นดูดีขึ้น รอยยิ้มนั้นก็จะดูมีเสน่ห์มากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างในเคสนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตัวเหงือกด้วยการผ่าตัดขอบเหงือกทำให้ขอบเหงือกเนี่ยมีลักษณะสมดุลกันทั้งสองด้าน เพื่อให้เวลาที่คนไข้ยิ้ม ทำให้เห็นปริมาณสีขาวที่ สมมาตรกันในสองด้าน ส่วนใหญ่แล้วการออกแบบตัว Dental Veneer อาจจะมีการออกแบบร่วมกับวัสดุบูรณะชนิดอื่นๆได้แก่ครอบฟัน อย่างในกรณีนี้ก็จะมีการทำครอบฟัน2ซี่แล้วก็ทำเซรามิกวีเนียร์เพิ่มขึ้นอีก6ซี่ ในฟัน6ซี่นี้จะประกอบไปด้วยครอบฟัน2ซี่ แล้วก็เซรามิกวีเนียร์ที่เป็นแผ่นบางๆ ปริมาณ6ซี่รวมทั้งหมด8ซี่ เมื่อทำการยึดด้วยกาวเรซินที่มีความแข็งแรงมาก ก็จะทำให้ฟันที่บูรณะใหม่นั้นมีความสวยงามสูงที่สุด เราจะเห็นว่าความเป็นธรรมชาติของตัวเซรามิกที่เกิดจากเซรามิกวีเนียร์และเซรามิกที่เป็นครอบฟันจะมีความกลมกลืนกัน เหงือกมีความสวยงาม เมื่อเปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังทำการรักษาเราจะเห็นว่าฟันและเหงือกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด รอยยิ้มที่เกิดขึ้นมาจากการออกแบบฟันให้มีลักษณะการเรียงตัวที่ดีขึ้น ขาวขึ้น เห็นปริมาณเหงือกที่เพียงพอในสองด้านก็ทำให้เกิดความสมมาตรกัน แล้วก็มีความสวยงามที่สูงขึ้น นี่แหละครับคือลักษณะของการออกแบบรอยยิ้ม แล้วก็ทำการบูรณะฟันด้วยตัวเคลือบฟันเทียมร่วมกับลักษณะของตัวครอบฟันที่เป็นเซรามิก ความสวยงามที่สวยขึ้นนี้นะครับ ก็ทำให้รอยยิ้มมีเสน่ห์ ทำให้รอยยิ้มสวยงาม แล้วก็ทำให้คนไข้นั้นมีความมั่นใจมากขึ้นในขณะที่ยิ้ม ในกรณีที่ฟันที่มีรอยยิ้มที่ไม่สวยมีฟันเหลืองนะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำการออกแบบรอยยิ้ม แล้วก็ปรับเปลี่ยนฟันในช่องปากให้มีความสวยขึ้น ในกรณีที่เคลือบฟันนั้นถูกทำลายไปในบางส่วนแต่ยังเหลือเคลือบฟันที่มีปริมาณที่เพียงพอ หากเส้น3เส้นคือเส้นสมายไลน์มันมีลักษณะที่ไม่กลมกลืนกัน เราสามารถปรับลักษณะของรอยยิ้มต่างๆด้วยการสร้างฟันให้ดูดีขึ้น ให้มีรูปร่างสีฟันที่สวยขึ้น ทำฟันต่างๆเหล่านั้นให้ขาวขึ้น เมื่อฟันขาวขึ้นก็ทำให้รอยยิ้มนั้นดูสว่าง แล้วก็ดูดีขึ้น มีความกลมกลืนมากขึ้นนั่นเอง เราพบว่าการที่เราสร้างให้เกิดความกลมกลืนสมมาตรกันระหว่างเส้นรอยยิ้มทั้ง3รอยยิ้มที่เราสร้างขึ้นให้ ส่วนของฟันที่ขาวขึ้น ระดับเหงือกที่สมดุลกันมากขึ้น รอยยิ้มนั้นก็จะกลับกลายเป็นรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นรอยยิ้มที่สวยงามมากๆได้นั่นเอง เซรามิกวีเนียร์ก็เป็นงานบูรณะฟันอย่างหนึ่งที่ปัจจุบันนั้นทันตแพทย์นิยมใช้ แล้วก็เราจะมักได้ยินคำว่าออกแบบรอยยิ้มนะครับทำให้รอยยิ้มนั้นดูสวยงามมากขึ้น ยิ้มแล้วสวย ฟันสวย มีเสน่ห์ มีความกลมกลืนกัน ระหว่างระดับของเหงือกที่โผล่ออกมาต่อสายตา แล้วก็ความขาวที่กลมกลืนกันในรอยยิ้มต่างๆ ที่มีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคล จะต้องทำการออกแบบรอยยิ้มให้เหมาะสม แล้วก็สวยงามมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆที่เราคุยกันในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กับผู้ฟังทุกๆคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ